อ้าว ได้เวลามากดคูปองแล้วนะคะ ไปที่โครมค่ะ นะคะ อ่ะ กลับไปใหม่ ไปที่ One Ecosystem พิมพ์คำว่า One จิ้มเข้าไปค่ะ ไปที่ DealShaker Merchant จิ้มเข้าไปค่ะ นะคะ อ่ะ เราไปที่ไลน์ก่อนค่ะ ไปเอาลิงก์นะคะ ไปเอาลิงก์ที่เราจะกดคูปองคัดลอก แล้วเราก็ไปที่โครมนะคะ ใส่ลิงก์ข้างบนก่อนนะคะ ลองทุกรูปแบบนะคะ เพื่อที่ว่า เอ๊ะ จะเข้าตรงไหนง่ายกว่ากัน พอลิงก์มาแล้วนะคะ เราก็เข้ารูปหน้าคนกดล็อกอินค่ะ ใส่อีเมลนะคะ เชื่อมไหม ถ้าไม่ระบบไม่เชื่อมก็ระบบไม่เชื่อมก็เอาลิงก์มาวางข้างบนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไป ครั้งที่แล้วเรากดใส่ตะกร้าแล้วใช่ไหมคะ เราเช็คตะกร้าก่อน เคลียร์ตะกร้าก่อนค่ะ remove all เอาออกให้หมดเลยนะคะ delete ออกให้หมดเลย ตอนนี้เรากดใหม่นะคะ พอมันเชื่อมแล้วเนี่ย เราก็จะกดคูปองนี้ไปที่ add to cart ไปที่ตะกร้ารถเข็นข้างบนค่ะ ข้างๆรูปตัวคน จิ้ม ไปที่ proceed to check out เลือกที่อยู่นะคะของเรานะคะ เลื่อนดูค่ะ อันนี้ใช้ ห้าสิบ ดี เอช ซี พี นะ ของเรามีนะคะ บัญชีเรามี สอง ยูโร แล้วก็ เจ็ดสิบหก ดี เอช ซี พี ก็กดได้ละ กดค่ะ กดเสร็จรอนะคะ กด continue เห็นไหมคะ รอเครื่องหมายถูกอีกทีหนึ่ง เนี่ยสำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปัดขึ้นนะคะ แล้วก็คัดลอกนะคะ คูปองหรือแคปหน้าจอก็ได้นะคะ ส่งให้ร้านค้า ก็เป็นอันสำเร็จนะคะช็อปเรียบร้อยแล้วค่ะหนึ่งคูปอง เพราะฉะนั้นเวลานี้เราก็กดดูเลย เห็นไหมคะ ดี เอช ซี พี เราหายไปไหมเมื่อกี้นี้ละเท่าไหร่คะ อ่า เมื่อกี้นี้เท่าไหร่หกสิบฝาใช่ป่ะเจ็ดสิบฝาใช่ป่ะ ตอนนี้เหลือยี่สิบหกละ มันหักไปทันทีเลยค่ะนะคะ ตอนนี้ระบบเนี่ยยังไม่ได้หักยูโรจากคนซื้อนะคะ ยังหักยูโรจากคนขายอยู่นะคะ เดี๋ยวระบบมันกำลังปรับอยู่ค่ะนะคะ ก็เรียบร้อยแล้ว กดสำเร็จค่ะ